คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีตุลนะหรือราศีตุลนั่นเองมาดูกันว่าชาวตุลนะในเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ที่คลิกลิงก์ใน Official หรือจะทักมาทางเพจก็ได้นะคะทุกช่องทางการติดต่อนะทักมาจองคิวกันก่อนได้เลยนะอ่ะดูพลังงานหน่อยค่ะชาวตุลมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้โหใบแรกมาก็รวยเลยนะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโอกาสเหลือเกินจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสทางการเงินสูงมากถ้าทำงานทั่วไปก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้โอกาสทางการเงินเพิ่มเติมถ้าทำธุรกิจต้องบอกว่าธุรกิจไปได้สวยมีโอกาสการเงินเข้ารัวๆนะในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังเรื่องของขานะปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะนะในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินเห็นไหมผุดเป็นดอกเห็ดเลยนะฮะอืม มีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบรวยๆจะหยิบจะจับจะทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะค่อนข้างดีทีเดียวต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างก็ขยันขันแข็งนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะในชีวิตแล้วคุณก็สามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้ด้วยนะคะต่อมาค่ะเรื่องของ บ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานมีความมั่นคงในชีวิตสูงมากทั้งบ้านที่ดินทรัพย์สินหรือใครหวังบ้านหวังรถอะไรถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะได้คอนโดได้ตามที่คาดหวังเลยนะคะต่อมาค่ะเรื่องของเอ่อลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักดูจากพลังงานค่อนข้างดีนะอยู่ในโอวาทนะสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีเคารพเชื่อฟังคุณดีนะลูกหลานบริวารลูกน้องดีคนรักก็เช่นเดียวกันค่อนข้างดีนะ ใครมีคู่อยู่แล้วก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะมั่นคงก่อร่างสร้างตัวกันเลยทีเดียวนะต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมมีแต่แก้ไขได้แก้ไขไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะทีละเปลาะเลยนะไม่จมอยู่กับความทุกข์แน่นอนมันจะค่อยๆแก้ไขคลี่คลายไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะเนาะอาเจาะลึกกันเรื่องความรักนิดนึงนะถ้าโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่แน่นอนขอให้คุณ ออกไปแตะขอบฟ้านิดหนึ่งนะพาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆเจอใครใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกอกถูกใจที่จะคบหากันได้ยาวๆนานๆนะมีโอกาสส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสจะชัดเจนมีเหมือนชีวิตกำลังจะปเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่ละมีโอกาสชัดเจนหรืออาจจะมีคนมาทำให้ความสัมพันธ์หรือดวงความรักของคุณชัดเจนขึ้นเป็นไปได้ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วน่าจะเปลี่ยนสถานะกันใหม่แล้วแหละนะมีความมั่นคงขึ้นนะอาจจะเริ่มอาจจะมีงานมงคลอาจจะได้แต่งงานหรือวางแผนในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายและหรืออาจจะมีครอบครัวนะเอออาจจะเป็นจุดใหม่ละเป็นจุดใหม่ของความสัมพันธ์แล้วนะคะต่อมาอะไรอีกที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเสน่ห์นะเออเสน่ห์นะและความมีน้ำใจของคุณบางทีอาสาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะก็อาจจะทำให้ตัวเองเหนื่อยเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางครั้งบางทีก็ต้องบอกว่า เสน่ห์ของคุณอาจจะทำให้มีคนมาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากเพราะฉะนั้นแล้วระวังเสน่ห์ของตัวเองไปเตะตาต้องใจใครหลายๆคนแล้วจะทำให้ตัวเองสับสนไม่รู้จะทำตัวยังไงนะเออต่อมาค่ะความสำเร็จเป็นอย่างไรดูจากพลังงานสำเร็จแน่นอนถึงจะมีความท้าทายบททดสอบเข้ามามากขนาดไหนต้องบอกว่ามันไม่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คาดหวังมุ่งหวังนะเออมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการหรือสิ่งที่ปรารถนานะในเรื่องของการงานกันบ้างการงานอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะเผลอๆเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันอย่างที่บอกไปอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ได้งานใหม่ๆได้โอกาสใหม่ๆแบบอยู่ๆก็ได้ปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้หรือเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะจะร่ำรวยโอกาสดีเติบโตนั่นเองนะต่อมาโชคลาภมีไหมโชคลาภมาจากการทำงานซะส่วนใหญ่โชคลาภอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความสำเร็จในเรื่องของการงานการเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภด้านนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเกิด ดวงของคุณในมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะต้องทำถึงจะได้เพราะฉะนั้นลงมือทำลงแรงทำให้เต็มที่แล้วมันจะมีโชคลาภเข้ามาแบบรัวๆนะจากสองมือของคุณนี่แหละจากความสามารถศักยภาพของคุณนี่แหละสุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความเหนื่อยล้าของตัวเองหรือความท้อถอยความท้อแท้ความความยอมแพ้ของคุณบางครั้งบางทีโอกาสเข้ามาเยอะนะช่วงเวลาเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะก็กอบโกยโกยมากๆและอาจจะเหนื่อยถ้าคุณยอมแพ้หรือถอยไปก็จะทำให้คุณได้น้อยจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับกำลังใจของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นแล้วหากช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาของการกอบโกยและมีสิ่งดีๆเข้ามาหากคุณต้องการให้ได้รับมันเยอะๆขุนพลังใจของตัวเองเยอะๆค่ะมีโอกาสที่จะได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้อยไปก็อาจจะไม่ได้รับสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นจะพังจะปังจะผะ ปังแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังใจของคุณเลยเนาะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย